<laughs> มื้อนี้ อั่น พ่อเพิ่นก็เอางัวจาก อั่น ออกจากคอกจ้ะตัวหนึ่ง เอาออกบ่เบิดดอก เพราะว่า นอน นอนอยู่ในคอก มันก็นอนอยู่ซื่อซื่อเนาะ แล้วเป็นหยังมันคือ ข้องบุนี่ ยามเช้ามาจั่ง อั่น รู้ว่ามัน อั่น ข้องเนาะ เพราะว่ามันนิ่ง นอนอยู่กับที่ บ่หันซ้ายหันขวาเลย ตอนนี้ก็นอนตากแดดอยู่ ฮ่มก็มีแต่หั้นเชือกสั้นแรงก็เลยไปนอนอยู่ร่มบ่ถึง เลยได้มาอยู่ นอนตากแดดอยู่นี่ล่ะ จั่นแจ่มนอนตากแดดอยู่ตัวเดียว <laughs> ข้องแบบบ่รู้ตัวเนาะ ขนาดนอนอยู่ซื่อซื่อยังข้อง หญ้ากะต่าหนึ่งก็กินอยู่บ่ทันได้เบิดอยู่นี่ <laughs> ว่าจั่งใดนอนตากแดดตัวเดียวม่วนบ่ หือ พู้น ดัง อั่น ก็มีแต่แนวตอม ตอมหมดทุกอย่างอะโลด เหลือกก็ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ว่าจั่งใดวะ สิตีเหลือก เบิ่งตัวอยู่นอกคอกแล้วก็เบิ่งตัวอยู่ในคอกต่อเนาะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวนี้แบ่งกันอยู่สามหม้องพู้น นอกแหน่ ในคอกนำ บัดนี้ก็ อั่น อยู่หม้องรั้วล้อมก็มีตอนนี้ ว่าสิตีเหลือกตีบ่ทัน <laughs> ไปช้าโพด เหลือกหนีก่อน เนาะ <laughs> บ่เห็น <laughs> เห็นบ่ชัด ลูบหัวเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาย่างตากแดด <laughs> อยู่ฮ่ม อยู่ฮ่มได้คราวหนึ่ง ก็หลบมาย่างตากแดดคือเก่า <laughs> ก้มเบิ่งซื่อซื่อดอก หาส่องเบิ่งงัว แม่นยามว่างว่าง แดดก็ออกดีแรง บ่กล้าออกจากร่มดอกจ้ะ ก็คือสิได้ถ่าย อั่น ในระยะไกลนี่ล่ะ ดีสุดละ งัวใหม่ก็ตัวหนึ่ง <laughs> แดงแดงแรงแรงล่ะ ขนาดว่า จั่นแจ่มว่าแดงแล้วก็ยังบ่เท่าดอกรัก เอามานี่แดงกว่าหมู่ <laughs> โอ้ยเนาะ จักแม่นมันดุด มาลาก็ดุดดีดี <laughs> ตอนที่แรกงัวน้อยออกมาสามตัวเลยเดะจ้ะ แต่สงสัยทนแดดบ่ได้ล่ะ จั่งเข้าไปทางในตัวหนึ่ง กินดีดีตั่วหมาล่านี่ กินหญ้านี่เก่งแรง หญ้าอุ่มใหญ่ใหญ่บ่เหลือเลย เอาไป อั่น อั่น กินหญ้าอยู่ใกล้ใกล้ต้นเม็กต้นนั่นล่ะ กินบักหลายหนึ่ง หญ้าอยู่ หญ้าอุ่มหนึ่งนี่เบิดเลย เสียงอิหยัง <laughs> สงสัยแล้วเดะนี่จ้ะว่าเสียงอิหยังหม้องหั้นนั้น คือดังแรงคักแท้ <laughs> พู้น โอ๊ย ยืนกินหญ้าตากแดดอยู่ตัวเดียว ตัวนั้นก็นอนอยู่ตัวเดียว จั่นแจ่ม <laughs> แดงคักขนาด แฮ่งถูกแดดแฮ่งแดงแรง งัวแต่ละตัว <laughs> บ่อยากเว้าเลยเรื่องแดง แดงคักแดงแหน่ จักมันเอาความแดงมาแต่ไสเนาะ <laughs> ตอนอยู่ร่มก็ยังว่าแดงแล้วไดะ พอถูกแดดแฮ่งแดงแรง หลบมาอยู่ร่มบัดนี้ <laughs> มันจั่งบ่มีแดด หาเลาะเล่นอยู่แถวนี้ล่ะ <laughs> มาอีกแล้ว จั่นแจ่มว่า มันสิย่างดู๋แท้เนาะ <laughs> คุยกับจั่นแจ่มเดะนี่ <laughs> เนาะจั่นแจ่มเนาะ ย่างดู๋แรงเนาะ <laughs> หยอกจั่นแจ่มก่อนคาว <laughs> จั่นแจ่ม <laughs> โตบักใหญ่หนึ่ง แต่เบิ่งเจ้าของบ่ค่อยได้ <laughs> มื้อเช้าก็ข้องจนว่า แต่หั้นบ่มีบาดดอกจ้ะ ตัวนี้มันเป็นอยู่แล้ว <laughs> แมงวันตอมตา <laughs> อยู่ซื่อซื่ออยู่ซื่อซื่อ อย่าพาตากแดดหลายเถาะ อึดหม้องนอนแรงมานอนตากแดด บายนมบ่ได้ล่ะ <laughs> ไสจั่งบ่เข้าร่มแหน่ ร้อนเบิดล่ะ <laughs> จั่นแจ่มตากแดดล่ะ พู้น แม่ดอกฮักเดะนี่ <coughs> เพิ่นชื่อดอกคูณ ยำหญ้า โอ้ เคี้ยวเอื้องอยู่ นั่น ดอกฮักมาหาแม่แล้ว <laughs> โอ้ คือย่างรัวมาทางนี้ล่ะ หือ หือ อย่าดมเด้อ หาหม้องวางบ่ได้เดะนี่ <laughs> เห็นของแหน่บ่ได้ ดมโลด อุ้ย มันแม่นอิหยัง พู้น พู้น อยากดมติล่ะ เพิ่นอยากดมติล่ะนี่ <laughs> หาหม้องวางก็ยากยากอยู่แถวคอกงัว แคบโพโล <laughs> อืม ดื้อคักดื้อแน่ มารุ่นหมู่ว่าแต่สิรู้กว่าหมู่ แต่ดันดื้อคักกว่าหมู่ เดี๋ยวนี้เอื้อยก๋วยเตี๋ยวสู้บ่ได้ล่ะ เนาะดอกฮักเนาะ เดี๋ยวนี้เอื้อยก๋วยเตี๋ยวสู้บ่ได้ล่ะ ดอกฮักเก่งกว่าเดียว <laughs> มื้อเช้ากระโดดโคมมาล่า พ่อเพิ่นจนว่าได้ อั่น ยู้ออก สิคักสิแน่แท้ งัวแต่ละตัว พู้น มาล่าเลาะกินของแล้ว สงสัยแดดแรง ไปหาหม้องกินน้ำ ร้อนแดด <laughs> ไก่ก็วนแต่งัว พู้น เต็มอยู่ เต็มรางอยู่ หยุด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  อยู่ซื่อซื่อ อย่าหาลายเข้ามาดม มันบ่แม่นกลิ่นดอก <laughs> พู้น งัวสิดมโทรศัพท์ งัวสิดมโทรศัพท์เดะนี่ ขี้ดื้ออยู่บ่เป็น โอ้ จักแม่นจั่งใดดอก ดื้อคักดื้อแน่ ดื้อกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก พาหยอกงัวบัดนี้ หยอกงัว ดอกฮัก <laughs> ดอกฮัก ดอกฮัก <laughs> เลียดีดี มันบ่ได้เค็มปานนั้น ล้างมือดีอยู่ เนาะ <laughs> บ่ได้เค็มปานนั้นดอก ล้างมือมาดีอยู่ <laughs> เป็นจั่งมักเลียแท้ หือ เลียดีเนาะ อืม ที่งวกไปเบิ่งโทรศัพท์บ่แม่นหยังดอกเด้อจ้ะ ย้านมันล้ม <laughs> แฮ่งซื้อมาแพงอยู่ โทรศัพท์ <laughs> เอ ดึงหู ดึงหูมัน ดึงหูมัน <laughs> อืม ปิดตา <laughs> ไปละ ถืกหยอกหลายบ่อยู่ซ้ำ <laughs> บ่อยู่ให้หยอกซ้ำ หันแต่ดากออกมา <laughs> ไปแล้ว <laughs> งัวไปละ เหลือแต่คน ออกจากดอกฮักก็สิไปไสก็บ่รู้บัดนี้ เพราะว่าแดดแรง <laughs> มีแต่แสง ให้ดอก โอ้ ให้ม้าล่ามาใกล้ใกล้ก่อน ว่างหั้นก็ อั่น มาแล้วเทื่อหนึ่งแต่คาหยอกดอกฮักอยู่ ก็เลยบ่ได้หยอกม้าล่า น่ะ ก๋วยเตี๋ยวมา เว้าถึงก็มาเลยก๋วยเตี๋ยว หยอกแรงบ่ได้เดะตัวนี้ มันใส่ อั่น กับอย่างแรงเลย พยายามไปหยอกมัน <laughs> มันสิซิดฟึดฟึดเลย ซีดแรงแรง บ่สมกับ อั่น โต ซีดแรงกว่าโต <laughs> ตัวมันน้อยน้อย อ้วนอ้วน <laughs> แต่ตอนนี้ก็บ่ค่อยอ้วนปานใดดอกจ้ะ เพราะว่า บ่ได้กินหญ้ามาประมาณสามสิบนาทีแล้ว ก็เลยจ่อยลง <laughs> เผาผลาญดีแรง งัวตัวนี้ เบิ่งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอ้ เซาแล้วเว้ย เซาซิดแล้ว รู้แล้วแม่นบ่ หือ รู้แล้วแม่นบ่ นี่ก๋วยเตี๋ยวเดะนี่ <laughs> ก็ อั่น ทิพย์สิตั้งให้ก๋วยเตี๋ยวบ่ เพราะว่าทิพย์มักกินก๋วยเตี๋ยวแรง ก็เลยมาตั้งชื่อให้ก๋วยเตี๋ยว ให้มันเป็นตากิน <laughs> เนาะ แม่นบ่ก๋วยเตี๋ยว ให้มันเป็นตากินอยู่ตลอด มันจั่งสิบ่เบื่อง่ายง่ายเนาะ <laughs> เป็นตารักอยู่เดะนี่ ถึงสิดื้อก็ตาม แต่เดี๋ยวนี้เซาดื้อแล้วล่ะ เพราะว่า มันสิไปทางหยอกหลายกว่านะ มันบ่ค่อยดื้อแล้วตอนนี้ แต่บัดยามพ่อไปอาบน้ำให้มันสิหยอกพ่อตลอด <laughs> มันสิบ่ดื้อบ่มึนคือเก่า แต่เห็นงัวคือกันนี่มันก็มีแหน่อยู่ที่สิซน คันย่างไป อั่น <laughs> กินหญ้าของมัน มันก็สิซนเอา เนาะ คันย่างไปใกล้มันมันก็ซนเอาคือกัน แต่ภาษางัวมันก็สิว่าประมาณหยอกนั่นล่ะ แต่คนเห็นนี่มันบ่ว่าหยอก คนเห็นมันสิกลายเป็นมักซนกัน <laughs> เลียแล้ว เลียแล้ว เลียม่วนบ่ หือ เป็นจั่งใดรสชาติ เค็มดีบ่ <laughs> งัวนี่มักหยอกเดะนี่ งัวนี่ คันคนมาเล่นนำนี่ก็คือ นี่แบบนี้ล่ะ <laughs> หยอก <laughs> หยอกเป็นแท้เดะนี่เพิ่น ตอนนั้นก็เลียก้นพ่อ <laughs> เลียจนว่าพอคาวย่างเข้ามาซน บายม่วนแรงเว้ยหม้องนี้นี่เว้ย บายม่วนเว้ย ไปกินนมแม่แล้วบ่ฮึ หือ กินนมแม่แล้วบ่ เซาอยากแล้วบ่นม <laughs> หยอกงัวมื้อนี้ มื้อนี้มาหยอกงัวโดยเฉพาะ มาล่ามากินหญ้า <laughs> มาล่า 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 โอ๊ย ห่วงกินแรงตัวนี้ ก็คือสิบ่มาดอก คิดว่า มาล่าห่วงกินแรง ไปหม้องอื่นก่อนบัดนี้ มาล่าห่วงกิน บ่สนใจฮอดคนแหม <laughs> หนีก่อน มื้อนี้ก็สิมีแต่หยอกงัวล่ะจ้ะ เพราะว่าบ่ บ่ได้ อั่น มาหยอกงัวโตต่อโตโดนล่ะ <laughs> เฮ็ดม่วนม่วนไปจ้ะแต่ละมื้อ มันก็บ่มีหยังเฮ็ดอีหลีล่ะเนาะ เกิดมาเขาให้แค่ส่ำนี้ เฮ็ดหลายกว่านี้บ่ได้แล้วล่ะ มันบ่คือคนอื่นเขา แข็งแรง อั่น <laughs> บ่แข็งแรงปานใดหั้นนะ แข็งแรงบ่เท่าคนอื่น คนอื่นเขาแข็งแรงกว่า <laughs> มันก็เลยแบบที่ว่า หาแนวง่ายง่ายเฮ็ด ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะไปทุกมื้อ แล้วแต่เจ้าของอยากเฮ็ดเนาะ บางเทื่อก็บ่ได้บังคับเจ้าของ บ่ได้ฝืน บางเทื่อก็แก้เหงาแก้เครียดไป บางเทื่อก็อยู่ อยู่นำงัวมันก็เฮ็ดให้อารมณ์ดีนำนั้นนะ ก็เลยบ่ได้คิดอิหยังหลาย คิดแค่ว่าคันบ่มีงัวแล้วสิไปเล่นนำไผ คนก็แฮ่งบ่มีหมู่อยู่แล้ว มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าเด้อ แต่ก็อย่าพึ่งหนีไปไส ติดตามทิพย์ไปเรื่อยเรื่อยก็แล้วกัน เพราะว่ามันบ่มีหมู่ เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่ามีหมู่หลายเติบอยู่จ้ะเดี๋ยวนี้ ฝากติดตามไปตลอดแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า เทื่อหน้าพ้อกันใหม่